สิมาพิสูจน์ไก่เนาะครับ เขาว่าตัวแม่นี่ยามถูกจับแล้วสิแต่งตัว ตัวเถิกถูกจับแล้วสิ ซือๆเนาะ มาเบิ่ง อันนี้ตัวแม่เนาะ ไก่แม่ ไก่ป่าลูกผสม นะ เราสิแต่งตัวก่อน รอบสองเบิ่งครับ จกขนจกขน อ่ะ สองครับ รอบสามเด้อ
รอบสามรอบสาม
อืม มันนี่เป็นไก่ตัวผู้นะครับ ลูกผสมตัวผู้ ตัวนี้คอกเดียวกัน แต่ว่าหันเป็นเอื้อย ตัวนี้เป็นน้อง
เล่นคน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 
เที่ยแรกบ่สะบัดเนาะครับ ไป เอาเที่ยสองบ่สะบัดนะครับ เที่ยสามเห็น
เล่นคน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 
บ่สะบัดนะครับ กินข้าวต่อ กินนำกันสู อ่าอย่าตีกัน ยามไปกินข้าวแบ่งจั่งซี้เนาะครับ มันสิเห็นกัน แบ่งจั่งซี้เลย มันสิยากกันกินเอาไว้กินนำกันบ่ได้เด้อ มันร้ายมื้อนี้ แม่นี่เป็นไก่ป่าผสมกับไก่ป่าร้อยผสมกับไก่ประกวด ประกวดสายขันปากช่องไหมครับ พ่อนี่เป็นไก่อั่นหัวจุกแม่สะเลียง สามสายพันธุ์ครับ อย่าจื่อ